สวัสดีครับ รอบนี้ไม่เกี่ยวกับต้นสตรอเบอรี่นะครับ จะเป็นเกี่ยวกับเคปกูดเบอรี่หรือโทงเทงฝรั่งนะครับผม ต้นนี้ผมปลูกมาได้ ก็เกือบปีแล้วครับ ผมจริงๆผมได้มาจากเขาค้อนะครับ ได้มาจากต้นเล็กๆนะครับ ต้นก็ประมาณนี้ครับที่ได้มาประมาณนี้เลยครับเท่ามืออย่างนี้เนี่ยประมาณนี้ครับที่ได้มา ผมก็เลี้ยงไปเรื่อยๆครับ ทำยังไงมันก็ไม่ออกดอก จนตอนนี้นะครับ ประสบความสำเร็จแล้วครับผม โทงเทงฝรั่งของผมเริ่มมีดอกแล้วครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ดอก นี่ครับ โอ้ย ไม่เห็น เริ่มติดดอกนะครับเนี่ย จะเห็นไหมครับ ให้ดูก่อนนะครับ นี่ครับ ดอกเล็กๆนี่ฮะ ดอกมัน นี่ครับ ซึ่ง นี่ก็อีก <laughs> ซึ่งผมจะมาบอกว่า ในเขตร้อนก็สามารถปลูกได้นะครับ บ้านผมอุณหภูมิก็ประมาณ 20 ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ประมาณ 22 ถึง 23 องศานะครับ เป็นมาได้ 3-4 วันแล้วครับ มันจะเป็นผลจาก อากาศเย็นหรือเปล่า อันตรงนี้ผมก็ไม่ทราบครับ แต่ว่าผมก็เอามาให้ดูนะครับว่า โทงเทงฝรั่งเนี่ย ที่พิษณุโลกเนี่ยก็สามารถปลูกได้เหมือนกัน อุณหภูมิก็ประมาณ 22 ถึง 23 องศานะครับ เห็นเขาบอกว่าต้องอากาศเย็นครับ ถึงจะออกดอกได้ ก็คิดว่าประมาณ 20 องศากว่าๆนี่ก็ เลยทำให้ โทงเทงฝรั่งหรือเคปกูดเบอรี่เนี่ยออกดอกนะครับ ก็เอาให้กันดูธรรมดานะครับ ไอ้เรื่องการใส่ปุ๋ยผมก็ใส่ ปกติเหมือนต้นสตรอเบอรี่นะครับผม <laughs> ใส่ไปพร้อมกันครับ ผมก็7วันใส่ครั้งนึงเหมือนกัน เมื่อต้นมันอ่อนแอก็ผมก็จะใส่ ยูเรียไป พอเวลานั้นก็ ปกติก็ผมก็ใส่16 เสมอหรือ 15 เสมอนะครับ แต่ตอนนี้ถ้าเกิดมันติดดอกนี้แล้วก็ผมก็ต้องเปลี่ยนใส่8 24 24 แล้วครับ โอเคครับ ก็มาให้ชมให้ดูกันว่าโทงเทงฝรั่งหรือเคปกูดเบอรี่ก็ ในเขตร้อนก็สามารถปลูกได้ครับผม ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ